รูปเหมือนสมเด็จพระจันโตพรหมรังสีครับองค์นี้เนื้อขาวครับพิมพ์นี้สวยทีเดียวนะฮะองค์นี้ครับนี่ นะฮะหน้าตาติดนะฮะแบบนี้นะครับชัดเจนนะฮะหน้าตาติดนะครับ พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับแบบนี้ครับนี่นิ้วมือติดชัดๆนะครับ หลิวจีวรนะครับ นะฮะแบบนี้ครับนี่สมาธินะครับ อาสนะนี่คมเลยนะครับแบบนี้ครับ ฟอร์มอย่างนี้ครับพิมพ์ทรงชัดเจนครับ ด้านหน้านะฮะ มาดูด้านหลังนะครับนี่โรยแร่นะครับองค์นี้เป็นแบบโรยแร่นะครับมีก้อนบางขุนพรหมนะครับแบบนี้ครับกระจายครับ โอ้โหสวยทีเดียวครับชัดเจนครับแร่แบบนี้นะครับนี่ นะฮะดูกันชัดๆเลยนะครับนี่แท้ดูง่ายครับแร่แบบนี้นะฮะ ด้านหน้าด้านหลังพิมพ์ทรงชัดเจนนะครับเนื้อหามวลสารครับมาดูฮะ ดูเนื้อส่องใกล้ๆนะครับมีรอยเหนอะแล้วก็แจะแบบนี้ครับเอกลักษณ์ของ พระวัดประสาทนะครับ อ่า ก้อนบางขุนพรหมนะครับมีทั่วๆไปนะครับเห็นเป็นก้อนๆนะครับตามผิวนะ นะฮะ ชัดเจนนะครับมีมีก้อนด้านหลังเห็นไหม นะสวยๆนะครับองค์นี้นะครับชัดเจนนะครับ วิธีการสร้างเนี่ยหันมาดูตรงก้นนะครับ นะครับนี่ก้นนะครับ อ่าเป็นทรงแบบนี้นะครับเข้ามุมอย่างนี้สวยๆนะครับ อ่ารอยงัดแบบนี้ครับ สวยแท้ดูง่ายครับ รูปเหมือนสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีครับเนื้อขาวครับสวยแท้ดูง่ายครับแบบนี้ดีเลยครับ